สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองนั้น ตัวผู้เรียกร้องก็ควรจะปฏิบัติเช่นเดียวกัน ก็ไม่ควรจะดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาเกี่ยวข้องกับทางการเมืองแถลงการของคณะราษฎร 2475 ยังไม่เท่ากับแถลงการสถานทูตเยอรมันของประเทศไทยวันนั้นนะ ผมก็จุดยืนของผมอย่างนี้ ผมบอกว่านปช.เองเนี่ยก็จุดยืนระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขผมก็ถือว่าผมก็ยังไม่เปลี่ยนอะไร แต่คนอื่นเปลี่ยนก็มองว่าผมเปลี่ยนผลลัพธ์ก็คือทัวร์มาลงกันในช่วงแรกๆเป็นจำนวนมาก ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย มันมีจินตนาการมากมาย นะครับมีโซเชียลมีเดียมากเท่าไหร่คนออกถนนน้อยเท่านั้น นะครับ เราก็เคยอยู่จุดของการหลงคน นะครับในวันที่มากที่สุด ซึ่งมากจำนวนมากกันมาหลายครั้ง แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในโลกแห่งความเป็นจริง พอวันหนึ่งเนี่ยพอได้รับการปฏิบัติทางการทหารเนี่ย ในวันนั้นนั่นคือโลกแห่งความเป็นจริง และเราก็จะทนเห็นความตายที่เกิดขึ้นกับประชาชนไม่ได้ ผมว่าสิ่งที่สำคัญวันนี้ เอาสิ่งที่พึงจะได้ ผมเชื่อวันนี้สถาบันพระมหากษัตริย์ท่าน พยายามแก้ไขปัญหาทั้งปวงแล้ว นะครับและท่านก็สำแดงให้พระสงฆ์นิกรได้แลเห็นแล้ว นะครับและผมเชื่อว่าจะดีตามลำดับความเข้าใจตามลำดับ และก็ที่สำคัญที่สุดนั้น ข้อเรียกร้องที่ให้ สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองนั้น ก็ควรตัวผู้เรียกร้องก็ควรจะปฏิบัติเช่นเดียวกัน ก็ไม่ควรจะดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาเกี่ยวข้องกับทางการเมือง เพราะว่าตัวเองเรียกร้องอย่างหนึ่งแล้วก็ กระทำอีกอย่างหนึ่ง จะทำให้ปัญหาเนี่ยมันยากมากยิ่งขึ้น ผมไม่ได้สื่อกันตรงๆนะครับแต่สื่อผ่านโซเชียลมีเดีย ว่าผมคิดอะไร นะครับอย่างน้อยที่สุดผมก็ผ่านมา 2-3 เหตุการณ์ นะครับอยู่จุดที่เกี่ยวข้องกับความตายที่เกิดขึ้นกันมาทั้งสิ้นผลลัพธ์ก็คือทัวร์มาลงกันในช่วงแรกๆเป็นจำนวนมากคนอื่นพอทัวร์ลงแล้วเขาจะหยุดแต่ผมจะไม่หยุด ผมก็พูดต่อเขาทุกวัน ผมก็ ที่ผมได้ทักท้วงเขามาตั้งแต่ต้นผมก็จุดยืนของผมอย่างนี้ ผมบอกว่านปช.เองเนี่ยก็จุดยืนระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขผมก็ยืนณจุดเดิมของผมนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าผมก็ยังไม่เปลี่ยนอะไร แต่คนอื่นเปลี่ยนก็มองว่าผมเปลี่ยนทั้งที่คนอื่นเขาเปลี่ยน และผมพยายามบอกว่าอะไรคือชัยชนะอะไรนำไปสู่ความแพ้ นะครับดังนั้น ก็ยืนซด นะครับแต่ว่าเราไม่ได้มองอย่างเป็นศัตรู แต่มองด้วยความห่วงใย นะครับและก็มีความต้องการให้เขาประสบชัยชนะอย่างน้อยที่สุดเราต้องคิดว่า อนาคตของชาติเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องอยู่ในมือของเขาอะ การเวลาอยู่กับเขา นะครับเพียงแต่ว่า เราไม่ต้องการให้เขาจบหรือว่าเจอปัญหาอย่างที่เราเจอ นะครับ10 กว่าปีนี้ขึ้นศาลลงศาลเข้าคุกออกคุกอยู่อย่างเงี้ย นะครับเพียงแต่ว่าเขายังมีอนาคตผมในช่วงปลายๆแล้ว นะครับคนเป็นถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีนะครับคดียังมีเป็นหางว่าว นะครับก็อยู่ระหว่างการประกันตัวมากมาย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการให้คนเหล่านี้เจอเหมือนกับเรา นะครับพอถึงที่สุดนะครับ เมื่อการต่อสู้มันสิ้นสุดแล้ว นะครับที่เหลืออยู่ก็คือต้องทำหน้าที่ขึ้นศาลเข้าคุกออกคุกอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้เขาประสบความสำเร็จอย่างน้อย2ข้อ นะครับเพราะว่าข้อที่3ผมเชื่อว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ท่านตรัส นั่นคือการประนีประนอมขั้นสูงสุดแล้ว และก็สำแดงให้เห็นว่า สถาบันสามารถประชาชนสัมผัสได้ นะครับพูดคุยได้สื่อสารได้ นะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาในช่วงรัชกาลที่10เนี่ยท่านก็ไม่เคยดำเนินคดี112กับใคร นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เริ่มต้นท่านก็ปฏิรูปของท่านมามากมายแล้ว ก็ช่วงที่ผมอยู่ในเรือนจำเนี่ยคนถูกดำเนินคดี112ถ้ายังไม่ฟ้องก็สั่งไม่ฟ้อง ถ้าอยู่ในศาลก็ยกฟ้อง 100% นะ ตัดสินลงโทษไปแล้วก็รอพระราชทานอภัยโทษตามลำดับ ซึ่งก็ได้รับการปฏิบัติอย่างนี้กันมาทั้งหมด เพราะฉะนั้นการที่ไม่ใช้112แม้ว่าไม่ยกเลิกเนี่ย ผมเชื่อว่านี่คือการ ปฏิรูปแล้ว นะครับและท่านก็ทำหลายสิ่งหลายๆอย่าง นะครับในการสัมผัสใกล้ชิดฟังประชาชน ในแต่ละเรื่องราว ผมเชื่อว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยสถานการณ์จะคลี่คลายตามลำดับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน นะครับเพียงแต่ว่าไอ้สองหัวข้อแรกเนี่ยนะครับ ก็ถ้าได้รับการแก้ไขกันไปด้วยแต่คนที่ยังจะต้องต่อสู้กันอยู่ นะครับเขาอาจจะต้องใช้เสียงเดิมกันอยู่ แต่ว่าจุดสุดท้ายปลายทางยังไงก็หนีกันไปไม่พ้น ผมยังมีความปรารถนาอยู่เขาคงนัดแถลงข่าวกันในวันนี้ ว่าจะดำเนินการกันอย่างไรกันต่อ แต่ว่าผมก็มองว่าจุดพีคที่สุดแล้วของเขาก็คือผ่านมาแล้วที่สถานทูตเยอรมัน การชุมนุมมันจะมีจุดพีค หลังจากนั้นเนี่ยการจะเดินไปถึงจุดพีคที่สุดเนี่ยยากที่สุดของการชุมนุม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอ่านอย่างไรจะเดินไปถึงจุดเดิมกันได้ซึ่งเวลานี้ก็ได้รับการปล่อยตัวมาครบทุกคน นะครับก็คงจะคิดกันว่าจะต้องทำอย่างไร แต่ความเห็นผมเนี่ยเพียงแค่2ข้อนี้ก็ชนะแล้ว แต่ถ้าเดินไปถึงข้อที่3จะไม่ได้สักข้อ ที่ผ่านมานะครับ ข่าวนะครับในบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ท่านไปทำงานแล้วก็ปิดทองหลังพระกันเอาไว้ ก็ไม่มีการนำมาเปิดเผยผมเชื่อว่า ปัจจุบันนี้มีความจำเป็น นะครับและผมเองก็เห็นว่า ในช่วงที่ผ่านมาก็มีการปรับเปลี่ยนตามลำดับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าเดินต่อไปโดยไม่ฟังกัน จะสร้างความแตกแยกอย่างมโหฬารมากที่สุด อย่า แม้กระทั่งเรื่องคำว่าล้มล้างกับคำว่าปฏิรูปก็ตามคือเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเส้นแบ่งบางๆมาก มีโอกาสที่จะปะทะกันได้ตลอดระยะเวลา และก็จะแตกแยกมากที่สุด ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่สถาบันพระมหากษัตริย์ ท่านก็พยายามที่จะ ปรับทุกกระบวนนะครับในสิ่งที่ท่านพึงจะกระทำได้ท่านก็ทำตามลำดับ นะครับเพียงแต่ว่าบางเรื่องที่ไม่มีการนำมาพูดอธิบายทำความเข้าใจ ผมเชื่อว่าทั้งสองส่วนนี้ถ้านำมาอธิบายอย่างครบถ้วนผมเชื่อว่าคนไทยซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็ ยังยืนหยัดอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยเป็นจำนวนมาก นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่จะกระทบอันเนี้ย นะครับเพียงแค่อธิบายทำความจริงให้ปรากฏ นะครับในสิ่งที่สถาบันพระมหากษัตริย์ได้กระทำในหลากหลายเรื่องราว ที่ทำให้กับประชาชนเนี่ย ผมเชื่อว่าสถานการณ์จะคลี่คลายตามลำดับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีการพูดไม่ได้มีการอธิบายในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับซึ่งปัจจุบันก็เริ่มทยอยออกตามกันตามลำดับแล้ว จึงมีข้อมูลอยู่เพียงแค่ฝั่งเดียว นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้มันจึงเป็นชนวนถ้าแก้ไขโดยการทำความจริงให้ปรากฏ ผมเชื่อว่าทุกอย่าง จะจบลงโดยปริยาย ผมเชื่อว่าแต่ละฝ่ายเองก็เมื่อนำพยานหลักฐาน สิ่งที่มันปรากฏซึ่งก็จะจนมุมด้วยข้อเท็จจริง เราต้องยอมรับว่าในโลกสมัยใหม่เนี่ย การ คนบางฝ่าย ต้องการจะให้การรับรู้เช่นข้อมูลประวัติศาสตร์เป็นตอนๆเนี่ย ไอ้นี่สำคัญ เพราะว่าไม่ให้ประวัติศาสตร์ครบ 100% นะครับมีหลากหลาย เรื่องราว เช่นในประวัติศาสตร์ 100% ก็หยิบมาในส่วนที่จะเป็นประโยชน์ แต่ไม่ได้เล่าประวัติศาสตร์ทั้งเรื่องในกรณีนั้น ซึ่งถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วก็มีหลากหลายประเด็นเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องการจะไปตอกย้ำแต่เห็นได้อย่างชัดเจนว่า คนที่นำแต่ละเรื่องราวเข้ามาใส่ ทางความคิดเนี่ย ก็ให้ข้อมูลอย่างไม่ครบถ้วน นะครับก็เป็นความจริงก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาล นะครับที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบก็เห็นกันอยู่ ยิ่งรัฐบาลมีเทคโนโลยีอะไรมากมายมี Big Data มากมาย ก็ต้องรู้ว่า ในแต่ละส่วนเขารับข้อมูลอย่างไร ก็ควรจะแก้ไขข้อมูลอย่างตรงไปตรงมานะครับแทนที่ว่าใช้คำกล่าวหาดำเนินการทางกฎหมายแต่ควรจะใส่ข้อเท็จจริงนะครับในแต่ละเรื่องว่าเช่นว่าเรื่องนี้ข้อเท็จจริงมีตอนนี้ตอนนี้ ผมเชื่อว่าถ้าดำเนินการอย่างครบถ้วนซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลไม่ได้ดำเนินการอะไรนะปล่อยจนกระทั่ง ฝีแตก นะครับก็มาเห็นว่าในแต่ละเรื่องราวกันเป็นอย่างไรแต่เรามองปรากฏการณ์ว่า ประวัติศาสตร์ในหลายๆตอนก็เล่าไม่ครบถ้วน ต้องถือว่าเป็นความบกพร่อง ของรัฐในส่วนที่เกี่ยวข้อง อย่างน้อย 2-3 กระทรวงนี่ชัดเจน กระทรวง DES เนี่ย นะครับนี่ต้องพิจารณาตัวเอง กระทรวงศึกษาธิการ หรือกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับอุดมศึกษาเนี่ยนะครับซึ่งรัฐมนตรีคนเก่าคนใหม่เพิ่งเข้ามาก็ต้องแฟร์ๆเหมือนกัน ว่า ตลอดระยะเวลาหลายปีนี้ กระทรวง DES ไม่ได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ทางโซเชียลมีเดียเลย กระทรวงศึกษาธิการไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของนักเรียนเลย หรือกระทรวงอุดมศึกษาไม่รู้การเคลื่อนไหว ทางความคิดอะไรเลย เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์อันนี้ประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศแรกที่เกิด ผมไม่โทษนะครับในส่วนของนักเรียนนิสิตนักศึกษานะ แต่ว่ากลไกอันนี้นะครับซึ่งเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ไอ้ระบบการทำทางความคิดเนี่ย จนกระทั่งคนเห็นพ้องต้องกัน พูดได้ง่ายว่าไม่เคยเจอหน้าร้องเพลงเดียวกันได้ ขณะที่เล่นเกมก็สื่อสารนัดหมายกันได้ หรือการให้ประวัติศาสตร์เป็นตอนเป็นตอนเนี่ย ซึ่งเป็นยุคสมัยนะครับที่มันเพิ่งเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่คาดคิด ถามว่า มันเป็นความบกพร่องเป็นความบกพร่องของรัฐเอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเนี่ย ควรจะต้องรู้กระทรวง DES เว็บไซต์โป๊คุณยังรู้เลย พรฮับ แต่ว่าเรื่องราวที่ผมบอกว่าในการทำความคิดถึงให้เห็นว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะเพราะตัวเองบริหาร Big Data ขนาดใหญ่เนี่ย ตัวเองก็ต้องรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะมันมีสถานการณ์ ก่อนหน้าประเทศไทยมีฮ่องกง นะครับก็ควรจะเห็นว่ามันรากมาจากอะไร มาที่คนยุคใหม่คิดอย่างเดียวกันออกมาเนี่ย นะครับในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันเนี่ย มันไม่ใช่บังเอิญว่าอยู่ดีๆแล้วเนี่ย คนจะมาพูดวิพากษ์ สถาบันพระมหากษัตริย์ถึงขนาดนี้ ซึ่งประเทศไทยยังไม่เคยมีมาก่อนนะ แถลงการของคณะราษฎร 2475 ยังไม่เท่ากับแถลงการสถานทูตเยอรมันของประเทศไทยวันนั้นนะดังนั้นเนี่ยผมว่า นี่คือความบกพร่องอย่างรุนแรง แต่ว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยมันต้องไปแก้ไขที่ต้นเหตุ ต้นเหตุวันนี้ก็คือว่า แต่ละเรื่อง ถ้าเป็นความเข้าใจที่ไม่ตรงกันหรือประวัติศาสตร์ไม่ครบถ้วนเนี่ย ก็จะต้อง ทำความเข้าใจอย่างอดทนนะ คือรัฐมีหน้าที่หรือผู้มีอำนาจมีหน้าที่ว่าต้องดึงเขากลับนะ ไม่ใช่ผลักเขาไปนะ ต้องมองเขาอย่างคนรุ่นลูกคนรุ่นหลานคืออนาคตของชาติ นะครับและมองอย่างเข้าใจ ซึ่งผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามถ้ามีทัศนคติกันแบบนี้ นะครับคนไทยยังไงก็เป็นคนไทยวันยังค่ำ แต่ถ้าปล่อยกันต่อไป นะครับทัศนคติมันลามมันไม่ใช่เฉพาะกระดานการเมืองมันลามถึงสถาบันครอบครัว